เทศบาลนครแม่สอด จัดให้มีการบันทึกเทปถวายพระพร เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ที่ห้องพรรณรายชั้นสองสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้ ว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองงานวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคและเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจกรรมทำการบันทึกเทป ถวายพระพร เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจะมีการนำภาพเสนอทาง ช่องเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด และเว็บไซต์ของเทศบาลนครแม่สอด โดยได้เปิดให้มีการบันทึกเทปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับผู้ที่สนใจบันทึกเทปถวายพระพรสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และนัดหมายกำหนดเวลา เพื่อมาบันทึกภาพได้ที่กองวิชาการและแผนงานเทศบาลนครแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 สี่ เจ็ด สี่ สี่ เก้า ต่อ สามศูนย์สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด